สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามากินเมี่ยงนะครับ เมี่ยงกรอบ อยู่ที่ร้านแหนมเนืองปิยาพรมุกดาหารนะครับ นี่ครับทีเด็ดผักอีหยังบ่ฮู้บ่จักชื่อแต่ว่าที่จริงมันสิมีผักอีเลิศนะครับ แต่ว่ามันเบิดแล้วผักนางเลิศนะครับเพิ่นผักอีหยังนะผักอะไรนะตากล้องผักนางเลิศนะเพิ่นผักหยังวะบ่จักลืมชื่อลืมชื่อภาษากลางนะครับทุกคน แล้วก็ผักใส่ คือผมสิกินแบบห่อผักยากนะ ผมจะเอาผักใส่ก่อน อืมกินผักก่อนนะครับทุกคนคือเขาก็ค่อยเอาน้ำเนื้อมาจากน้ำจิ้มใส่ครับสิ่งที่ผมเลือกกินผมจะกินบ่ที่มันมีก้นนะครับ เพราะว่าตากล้องแขวบ่ดีกินบ่ได้อืมว้าว
เปาะเปี๊ยะ
อืมอะไรนะ
เปาะเปี๊ยะ
ปอเปี๊ยะห้าสิบบาท
ไม่ใช่แหนมเนือง
อืมอะไรนะ
พ่อจะบอกว่าแหนมเนืองมันคือเปาะเปี๊ยะ
ปอเปี๊ยะป่ะเมื่อกี้ว่าแหนมเนืองกรอบป่ะปอเปี๊ยะนะครับทุกคนบ่เผ็ด <laughs> อืมมามุกดาหารมาร้านนี้นะครับพิกัดเลยหอแก้วมานะครับขันมาจากทางเขมราฐเลยปั๊มน้ำมันปตทมาครับ เลยโรงแรมอิหยังสักอย่างมาครับแล้วร้านจะอยู่ซ้ายมือนะครับ
โรงแรมอะไรนี่แหละ
ลืมครับว่า
ริเวอร์ริเวอร์อะไรนี่แหละ
ลืมว่ากินแบบนี้มันยากกินผักก่อนครับผักอันนี้แซ่บแซ่บตัวให้ไผกินก็กินบ่ได้ถ้าบ่เชื่อหน้าตาผมคือคนขี้ตั๋วว่าซั่นตั๋วคนบ่เป็นเลยครับอุ๊ยพระลงโทษโดนพระลงโทษอย่างหนักเลยเปียกเลย
นั่น
มาดูมาดูพระลงโทษอย่างหนักเลย
กิ่งไปไหนแล้วล่ะ
ผ่าผ่าทุกคนเอาไหมครับเอาไหมกินผักจนสิเบิดแหละปอเปียกคนเขาปากอยู่
ร้านนี้มีก๋วยจั๊บอร่อย มาแล้วต้องกินก๋วยจั๊บแต่ก๋วยจั๊บแล้วแต่ลายถ้วย
ก๋วยจั๊บ
จั๊บยวน
ไม่อร่อยนะครับ
แต่หมด
ก๋วยจั๊บไม่อร่อย ไม่อร่อย
คำสุดท้าย โอ้ย มีชาด้วย มีชาด้วยนะ คล้ายๆชาหยวน คล้ายๆนะคล้ายๆ
กินยังไงหรอ
จักแล้ว
วิธีกินก็คือเอาผักทุกผักที่มันมีนะครับมารวมกันมาโฮมกัน แล้วตอนสุดท้ายมันเสียบ่ค่อยแซ่บปานใดเด้อครับเพราะว่า
ไม่
น้ำจิ้มไปแล้วมันเลยบ่แซ่บ ผมเป็นคนมักกินน้ำจิ้มหลายๆนะครับก็เลย อิหยังก็ตามนะครับต้องมีน้ำจิ้มนะครับ นะครับผัก
เอาไปคลุกในถ้วย เอาลงถ้วยเลย แข่งถ้วยเท
กินผักจนสิเบิดเลย
อืม
อืม อืม
มีเหมียว มีเหมียวด้วย
อร่อยครับ อืม รสชาติมันกินแมงแคงเลย
เยี่ย บายบายหน่อย
อืม ทุกคน รู้ว่าผักอะไร คอมเมนต์มาเลยนะครับ ผมไม่รู้ ถามหลายเทื่อแล้วลืม เลยบ่กล้าถามอีก
บายบายหน่อย บายบาย
นะครับทุกคน สวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ